ปุคคลสูตรว่าด้วยบุคคลสี่ประเภท หนึ่งร้อยสามสิบสอง เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วประทับนั่งณที่สมควร พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับพระเจ้าปเสนทิโกศลผู้ประทับนั่งณที่สมควรดังนี้ว่า มหาบพิตร บุคคลสี่จำพวกนี้ มีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลสี่จำพวกไหนบ้าง คือ หนึ่ง บุคคลผู้มืดมาและมืดไป สอง บุคคลผู้มืดมาแต่สว่างไป สาม บุคคลผู้สว่างมาแต่มืดไป สี่ บุคคลผู้สว่างมาและสว่างไป บุคคลผู้มืดมาและมืดไปเป็นอย่างไร คือ บุคคลบางคนในโลกนี้เกิดในตระกูลต่ำ คือตระกูลจันทาน ตระกูลช่างสาร ตระกูลนายพลาน ตระกูลช่างรถ หรือตระกูลคนเทขยะ เป็นตระกูลยากจน มีข้าว น้ำ และสิ่งของเครื่องใช้น้อย เป็นไปอย่างฝืดเคือง เป็นแหล่งที่หาของกินและเครื่องนุ่งห่มได้ยาก และเขามีผิวพรรณหม่นหมอง ไม่น่าดูต่ำเตี้ย มีความเจ็บป่วยมาก ตาบอดเป็นง่อย เป็นคนกระจอก หรือเป็นโรคอัมพาต มักไม่ได้ข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่พัก และเครื่องประทีป และเขายังประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในอบาย ทุคติ วินิบาต นรก อุปมาเหมือนบุรุษไปจากความมืดสู่ความมืดมิด หรือไปจากความมืดมัวสู่ความมืดมัว หรือไปจากสายเลือดชั่วสู่สายเลือดชั่ว แม้ฉันใด มหาบพิตร ตถาคตกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้น บุคคลผู้มืดมาและมืดไปเป็นอย่างนี้แล บุคคลผู้มืดมาแต่สว่างไปเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้เกิดในตระกูลต่ำ คือตระกูลจันทาน ตระกูลช่างสาร ตระกูลนายพราน ตระกูลช่างรถ หรือตระกูลคนเทขยะ เป็นตระกูลยากจน มีข้าว น้ำ และสิ่งของเครื่องใช้น้อย เป็นไปอย่างฝืดเคือง เป็นแหล่งที่หาของกินและเครื่องนุ่งห่มได้ยาก และเขามีผิวพรรณหม่นหมองไม่น่าดูต่ำเตี้ย มีความเจ็บป่วยมาก ตาบอดเป็นง่อยเป็นคนกระจอก หรือเป็นโรคอัมพาต มักไม่ได้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่พักและเครื่องประทีป แต่เขาประพฤติกายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ อุปมาเหมือนบุรุษขึ้นจากแผ่นดินสู่บัลลังก์ หรือขึ้นจากบัลลังก์สู่หลังม้า หรือขึ้นจากหลังม้าสู่คอช้าง หรือขึ้นจากคอช้างสู่ปราสาท แม้ฉันใด มหาบพิตรตถาคตกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้น บุคคลผู้มืดมาแต่สว่างไปเป็นอย่างนี้แล บุคคลผู้สว่างมาแต่มืดไปเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้เกิดในตระกูลสูง คือตระกูลขัตติยมหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือตระกูลคหบดีมหาศาล เป็นตระกูลมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมาก มีทองและเงินมากมีเครื่องใช้ที่น่าปลื้มใจมากมาย มีทรัพย์และธัญชาติมากมาย และเขามีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใส มีผิวพรรณผุดผ่องยิ่งนัก ได้ข้าวน้ำผ้ายาน ดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ ที่นอนที่พักและเครื่องประทีป แต่เขาประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก อุปมาเหมือนบุรุษลงจากปราสาทสู่คอช้าง หรือลงจากคอช้างสู่หลังม้า หรือลงจากหลังม้าสู่บัลลังก์ หรือลงจากบัลลังก์สู่พื้นดิน หรือลงจากพื้นดินเข้าสู่ที่มืดแม้ฉันใด มหาบพิตรตถาคตกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้น บุคคลผู้สว่างมาแต่มืดไปเป็นอย่างนี้แล บุคคลผู้สว่างมาและสว่างไปเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้เกิดในตระกูลสูง คือตระกูลขัตติยมหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือตระกูลคหบดีมหาศาล เป็นตระกูลมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมาก มีทองและเงินมาก มีเครื่องใช้ที่น่าปลื้มใจมากมาย มีทรัพย์และธัญชาติมากมาย และเขามีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใส มีผิวพรรณผุดผ่องยิ่งนัก ได้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่พัก และเครื่องประทีป แต่เขาก็ประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ อุปมาเหมือนบุรุษก้าวไปด้วยดีจากบัลลังก์สู่บัลลังก์ หรือก้าวไปด้วยดีจากหลังม้าสู่หลังม้า หรือก้าวไปด้วยดีจากคอช้างสู่คอช้าง หรือก้าวไปด้วยดีจากปราสาทสู่ปราสาท แม้ฉันใด มหาบพิตร ตถาคตกล่าวว่า บุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้น บุคคลผู้สว่างมาและสว่างไปเป็นอย่างนี้แล มหาบพิตร บุคคลสี่จำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดาได้ตรัสเวยากรณภาสิทธินี้แล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า มหาบพิตร บุรุษเข็นใจไม่มีศรัทธา เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่น มีความดำริชั่ว เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่มีความเอื้อเฟื้อ ด่าบริพาสสมณะ หรือพราหมณ์ หรือวณิพกอื่นๆ เขาเป็นคนไม่มีประโยชน์ เป็นคนมักโกรธ ย่อมห้ามคนที่กำลังให้สิ่งของเครื่องใช้แก่คนที่กำลังขอ มหาบพิตร ผู้เป็นใหญ่กว่า ปวงชน คนเช่นนั้นเมื่อตายแล้ว ย่อมเข้าถึงนรกอันโหดร้าย บุคคลประเภทนี้ชื่อว่าผู้มืดมาและมืดไป มหาบพิตร บุรุษเข็นใจแต่มีศรัทธา มีความไม่ตระหนี่ มีความดำริประเสริฐ มีใจไม่ฟุ้งซ่าน ย่อมให้ทาน ย่อมลุกรับสมณะ หรือพราหมณ์ หรือวณิพกอื่นๆ ย่อมสำเนียกในจรรยาอันเรียบร้อย ไม่ห้ามคนที่กำลังจะให้สิ่งของเครื่องใช้แก่คนที่กำลังขอ มหาบพิตร ผู้เป็นใหญ่กว่าปวงชน คนเช่นนั้นเมื่อตายแล้วย่อมเข้าถึงไตรทิพยสถาน บุคคลประเภทนี้ชื่อว่าผู้มืดมาแต่สว่างไป มหาบพิตร บุรุษมั่งมี แต่ไม่มีศรัทธา เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่น มีความดำริชั่ว เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่มีความเอื้อเฟื้อ ด่าบริพาสสมณะหรือพราหมณ์ หรือวณิพกอื่นๆ เขาเป็นคนไม่มีประโยชน์ เป็นคนมักโกรธ ย่อมห้ามคนที่กำลังจะให้สิ่งของเครื่องใช้แก่คนที่กำลังขอ มหาบพิตร ผู้เป็นใหญ่กว่าปวงชน คนเช่นนั้นเมื่อตายแล้วย่อมเข้าถึงนรกอันโหดร้าย บุคคลประเภทนี้ชื่อว่าผู้สว่างมาและมืดไป มหาบพิตร บุรุษมั่งมี ทั้งมีศรัทธาไม่มีความตระหนี่ มีความดำริประเสริฐ มีใจไม่ฟุ้งซ่าน ย่อมให้ทาน ย่อมลุกรับสมณะ หรือพราหมณ์ หรือวณิพกอื่นๆ ย่อมสำเนียกในจรรยาอันเรียบร้อย ไม่ห้ามคนที่กำลังจะให้สิ่งของเครื่องใช้แก่คนที่กำลังขอ มหาบพิตร ผู้เป็นใหญ่กว่าปวงชน คนเช่นนั้นเมื่อตายแล้วย่อมเข้าถึงไตรทิพยสถาน บุคคลประเภทนี้ชื่อว่าผู้สว่างมาและสว่างไป